เป็นพวกกระตูดอะไรที่น้องไผ่ดูอยู่ทุกวันสามพันร้อเพลงแบบอะไรช่างช่างสักเลี้ยงอะไรมีไหมลูกร้องเพลงไหมครับร้องพูดร้องพูดไพิษอะน้องไผ่ร้องสิลูกเพลงอะไรก็ได้น้องไผ่ร้องเป็นเพลงไหนก็ร้องเลยลูกแม่อยากฟังแล้ว คือบ้านนอกคือบ้านนออ่ะพยร้องเพลงให้พ่อฟังหนึ่งเพลงเพลงอะไรยังไม่โชว์นไม่งั้นพี่อ้ําก็ต้องร้องเพลงให้พ่อฟังพายบอกวันนี้มาฉลองฉลองกับพี่อ้ําก่อนสอบได้เกรดอะไรลูกสอบได้เกรดเท่าไหร่ครับสอบได้คะแนนกี่เปอร์เซ็นต์่อ้ํเก้าพี่อ้ําคูณดัเก้าสิบเอ็ดจุดเท่าไหร่นะจุดเจ็ดห้าหรือเปล่า